ทำให้ดูใหม่
ยกแขนยกขาขึ้น
นี่นะครับ
ยกแขนยกขาขึ้น
สะพานโค้งนะครับ
แค่เนี้ย
ทำให้ไหล่ลอยให้ไหล่ลอย
หัวลอยเลยครับหัวลอยเลยครับ
หัวลอยไหล่ลอยอ่ะ แล้ว
หัวไหลแล้วครับลอยลอยนะครับ
1 2 3 4
ขอดูหน้าหน่อย
5 6 7 8ไหลตรงไหลตรง8
ไหลตรงแล้วไหลตรง
8 9 9
9แล้วครับ9แล้วครับ 9แล้วครับ 9แล้วครับ
9 ไหลตรง 9ไหลตรงไหลตรง
10แล้ว มัน10แล้ว
โชว์นี้สนับสนุนโดยก๊อฟ และ เป้งนะครับ เหยื่อของเรา
มัน 10ตั้งนานแล้วอ่ะ
ไหลตกอะไหลตกไม่นับอ่ะอุตส่าห์นับให้ตั้งแต่5
เหยื่อ
6 7
ของเราเหยื่อของเรา
ต่อวันกำลังกายมาก ท่าเนี่ยบริหารหน้าท้องจริงนักล่ะ
บริหารหน้าท้องดีนักลาครับก๊อฟบอกครับ
เป้งเราดูเขาเลยมีข้ออ้างเลย ไม่ลงให้ดีก่อน
ผู้ได้รับความหวังดีนะครับ
จะว่าแขนสองอยู่ผ่านทำไม
ตลอด
ฮะ ไม่รู้ แหมมันว่ามีสองผ่านทำไม